กินข้าวนำกันแล้วพี่น้องทอดไข่ทอดไข่กินมือเนี้ยนะบ่ได้กินข้าวแรงเดี๋ยวเราจะกินทอดไข่บ่ได้กินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยเลิกงานมาไม่เมื่อยก็อาบน้ำแล้วก็เข้าบบอนนวนบ่ได้กินข้าวแรงก็เลยหิวข้าวมาทอดไข่ บกินบ่ดมันจิเมยต้องไปเฮตดงานเศ้าโตโอ้ยเมื่อใดก็เมื่อนั้นเมื่อใดก็เมื่อนั้นพี่น้องเอ้ยเลิกงานมาไม่เมยนี่แทบจะบ่อยากกินข้าวแต่ว่าหันบอกินห้างกายมันกระเอยมันกันมันกันเลยต้องได้กินธรรมดานี้ตื่นเช้ามานี่ค่อยกะจะกินจะนมกินนมใส่อันเป็นพวกผงโกโก้หรือว่าอันพวกคล้ายๆกับอันโอวันตินบ้านหาวนั่นหละเนาะแต่ว่าทางนี้ก็เจ้าจะห้องว่าคนละขาว ลวก็จะมีพงโกโก้นําแต่ว่าคือว่าแล้วเนาะมันก็อยูดท้องอยู่ได้กินแล้วก็กินแบบกินประสมกับนมฮอนฮอนนะนะมันก็อยูดท้องอยู่แต่ว่าค่อยกิโลจนฮอดใบส่างมันก็กจิโรบได้พี่น้องไปเหตุงานแต่ว่าค่อยกันจะกินข้าวจนว่าใบาสว่างหมดละการกินข้าวใบาส่างมันก็จะเป็นไปบได้พี่น้องมันจิเม่ยคักเมืย์เน่ก็เลยมาทอดไข่ทอดไข่กินกับข้าวสวยฮอนฮอนลวกา จะกินผลไม้เล็กๆนิน่อยแล้วก็จิรอกินข้าวช่วยาหาซสัม,มันก็บจิมื่อยพี่นอ้องเลยเมน,นี้กจะจิทอดกรกอบธรรมดานี่เห็นบ่ข้างในยังช่ำอยู่ได้หี่เด้ข้างในยังช่ำอยู่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่แต่ว่าจิทอดกรอบๆน้อยหนึง่งเันี่นะทอดคือบ้านเฮาแล้วเนาะทอดกรอบคือบ้านเฮาไม่ได้ใส่อย่างไรเลยนี้เด้อถ้าเป็นอันทอดในผัวนี่ก็จิใส่กุ้นเชียงหรือว่า ตริโซ่แต่ถ้าเมื่อน,นี้ทอดกินกะชิใส่แบบซีอิ๊วขาวแล้วก็ผัดกระเทียมกินกับข้าวสวยฮอนๆอนพี่น้องแก้วกับบริตตัมบักเพชดอย่างกับมีบักเพ็ดแห้งอยู่แต่ว่ากจะจิบกินออกมันเป็นยามเศร้าพดากว่าเก้าโมงเศร้าก็เลยจะกินแบบว่ากินกับข้าวสวยฮอนๆแล้วก็ย่าละ ทอดไข่รสชาติกะบริจัดจานไหลเลวรสชาติกะได้ไปอุ่นเข้าก่อนพี่น้องอุ่นเข้าแล้วเรียบรอยอ้อยฮอนห่วยๆเลยวันนี้่ข่กะจีกินประมาณนี้เด้อพี่น้องอาหารเศร้านี่กินกับทอดไข่ กินกับทอดไข่หอนพี่น้องหน้าตาทอดไข่ของคอยมันบ่มีเจ่ทธร,ร,มรามดามีเจวนี่ก็จิแซบพี่น้องแต่ว่าตอนเศ้าๆไปซีก็จิบุกินเด้เจวก็ได้มันจะเจ็บท้องกินซ้ำนีก่กะใชว่าแซบแล้วล่ะเนาะข้างในกันยังบบไดอ,อัน แห้งไปไหนหนานในเนาะก็ถือว่ายังช่ำอยู่ว่าเช่นซาข้างในก็ได้โอเคอยู่พี่น้องธรรมดาจิบกินอาหารเศร้าเลยมื้อเชร้านี่แต่ว่ามันบ่กินบ่ได้เมื่อคืนบ่กินข้าวลายมื้อแล้วเมื่อคืนนะตื่นเช้ามาละเมื่อยไปเหตุงานละเมื่อยเมื่อยบ่กินข้าวแรงนะมาเด้อมากกินข้าวแรงนำกันข้าวแรงเป็นข้าวเศร้า